ครับเปิดราคางัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับผม ประจำวันที่ 12 ตุลาคมครับ 2567 ครับ ตอนหน้าพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อครับ เป็นงัวลูกตัวที่สองยืนครับ ลูกสาวเพิ่น25 มื้อครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ ลูกตัวที่สองยืนครับ บรามันหัวโลนครับผม สายขาวสายเทานี่แหละครับ แม่ท้ายสูง 138 บวกลบครับผม วัดเรียบร้อยครับ โคมนี่เปิดราคาไว้ 19,500 ครับ 19,500 ส่งฟรีให้ 100 กิโลครับ อู้ ลูกสาวเพิ่นครับผม หนาตึดเลยครับ ลำลางามครับผม ลูกสาวนี่อายุ 25 มื้อครับผม อายุ 25 มื้อ เป็นงัวลูกตัวที่สองครับ พิกัดกันตระการพืชผลบ้านดอนงัวครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ฮะ บรามันเลือดดีครับผม นี่ลูกสาวเพิ่น